วันนี้ค่ะหน่อยก็เลยมาแนะนำนะคะ เครื่องชงค่ะ ที่สามารถรองรับ หนึ่งร้อย แก้วต่อ หนึ่ง วันนะคะ แบบสบายๆเลยเนาะเป็นเครื่องชง hiway A10 นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะคะว่าหน่อยอยู่กับเครื่องชงนะคะเนาะวันนี้ค่ะหน่อยก็เลยมาแนะนำนะคะ เครื่องชงค่ะ ที่สามารถรองรับค่ะหนึ่งร้อย แก้วต่อ หนึ่ง วันนะคะ แบบสบายๆเลยเนาะวันนี้ค่ะหน่อยก็เลยมาแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องชง hiway A10 นะคะ ซึ่งเขาก็มีกำลังชงค่ะ ที่สามารถชงได้สูง แล้วก็รองรับในเรื่องของเมนูด้วยค่ะ ก็คือเราสามารถที่จะชงเมนูค่ะ ได้หลากหลายเมนูนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ การ steam นมนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะ steam นมค่ะ ได้อัตโนมัตินะคะ เมนูคาปูลาเต้ร้อนแบบนี้นะคะ ก็ชงได้สบายๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตัวตู้เย็นค่ะตัวนี้ค่ะไปด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ เราก็วางนมไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณะภายนอกของเขาก่อนค่ะว่ารูปลักษณะภายนอกของเขาเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็พิเศษตรงไหนบ้างนะคะเนาะซึ่งเครื่องตัวเอ่อเครื่องชงตัวนี้นะคะหน่อยต้องบอกเลยค่ะว่าเขาสามารถที่จะนำไปวางค่ะไว้ให้เพื่อรองรับลูกค้าได้ หรือว่าลูกค้าสามารถชงเองได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นรีสอร์ทค่ะออฟฟิศค่ะสัมมนาค่ะ หรือว่าสำนักงานต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะอ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูค่ะว่ารูปลักษณะภายนอกเขามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะหน้าจอของเขานะคะ ก็จะเป็นระบบสัมผัสค่ะ เปิดมาปุ๊บนี่เลยแสดงเมนูต่างๆนะคะ ให้เราได้เห็นค่ะ อย่างเช่นอเมริกาโน่คาปูลาเต้นะคะ มีนมสดค่ะ แล้วก็มีน้ำร้อนนะคะให้ด้วยค่ะเนาะเราสามารถมาตั้งค่าค่ะ เมนูด้านในได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาจะมี setting ค่ะในเรื่องของเมนูค่ะ ว่าเราจะใช้จำนวนกี่กรัมนะคะ อุณหภูมิเท่าไหร่ค่ะ ปริมาณน้ำเท่าไหร่นะคะเซตได้เองเลยค่ะ โดยที่เข้าไปเซตแบบง่ายๆนะคะแล้วทีนี้ค่ะจะมีการทำความสะอาดอัตโนมัติด้วยนะคะ ระหว่างวันค่ะ หรือว่าทำความสะอาดในช่วงของที่เราปิดเครื่องนะคะ โดยใช้น้ำยาล้างเครื่องนะคะ แบบนั้นก็ทำได้เนาะ ส่วนตัวนี้ค่ะมีเวลาเปิดปิดได้ด้วยนะคะ มีในเรื่องของ control เสียงค่ะ แจ้งเตือนในเรื่องของคราบตะกันน้ำนะคะ แล้วก็แสงไฟค่ะต่างๆ แล้วทีนี้ค่ะก็จะมีตัว control นะคะ หรือว่าการนับค่ะจำนวนแก้วในแต่ละวันค่ะของเรานะคะ ว่าเราชงออกไปแต่ละวันค่ะกี่แก้วกี่แก้วแบบนั้นนะคะ ก็จะมีด้วยนะคะเนาะ อ่าแล้วก็สามารถค่ะใช้เป็นแบบผงนะคะกาแฟชงกาแฟได้นะคะก็คือใส่ตัวผงกาแฟค่ะลงมาในช่องนี้ นะคะได้ด้วยเช่นกันนะคะเนาะอ่าตัวนี้นะคะมีการใช้กำลังไฟค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะแล้วก็ขนาดค่ะขนาดของเครื่องนะคะก็จะมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะจะไม่รวมเครื่องตู้เย็นตัวนี้เข้าไปนะคะก็คือขนาดของหน้าเครื่องเนาะแต่ถ้าเกิดว่าวางชิดๆกันแบบนี้ค่ะเขาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เซนติเมตรค่ะความสูงค่ะอยู่ที่ ห้าสิบสาม ค่ะหน่อยก็จะวัดตัวใส่ตัวเมล็ดกาแฟไปด้วยนะคะก็คือความสูงระดับนี้นะคะตั้งแต่ฐานเลยค่ะส่วนความลึกค่ะถ้าเกิดว่าตัวเฉพาะตัวเครื่องค่ะก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตู้เย็นด้วยก็ประมาณ ห้าสิบห้า เซนติเมตรค่ะประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้ค่ะตัวต่อไปค่ะก็คือโถบดนะคะหรือว่าตัวที่ใส่เมล็ดกาแฟค่ะตัวนี้นะคะจะเรียกได้สองแบบก็คือตัวบดกาแฟก็ได้นะคะเพราะว่าเขามีตัวบดกาแฟในตัวค่ะเวลาที่เราจะตั้งหรือว่าปรับบดนะคะเราก็จะมาปรับด้านบนนะคะด้านบนก็สามารถที่จะหมุนค่ะปรับระดับความหยาบละเอียดค่ะได้ประมาณ ห้า ระดับนะคะก็คือไซส์ ห้า ไซส์นะคะส่วนความจุของโถค่ะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะส่วนด้านบนนะคะจะมีที่ warm แก้วให้ด้วยค่ะ วางได้ประมาณสักสี่ใบนะคะขนาดหกออนซ์เนาะ นี่เลยนะคะเนยก็จะวางไว้สองไซส์ก่อนเนาะส่วนวัสดุค่ะของรอบๆด้านนะคะเขาจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะคะทั้งหมดเลยเนาะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นสแตนเลสอลูมิเนียมค่ะตัวนี้ก็จะเป็นฝาอลูมิเนียมนะคะแบบทึบเนาะหน้าจอค่ะจะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะเปิดการใช้งานแบบง่ายๆนะคะเนาะทีนี้ค่ะด้านหน้านะคะก็จะมีตัว control ความสูงค่ะระดับของแก้วนะคะหรือถ้าเกิดว่าร้านไหนค่ะเน้นเป็นกาแฟดำค่ะไม่อยากใช้นมค่ะตัวนี้ค่ะปลดออกได้เลยนะคะเป็นตัวที่เราใช้กับนมค่ะแล้วก็ตู้เย็นนะคะเขาไม่ได้ใช้ปลั๊กรวมกันนะเขาใช้ปลั๊กแยกกันนะคะก็สามารถเก็บตู้เย็นค่ะไปใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะตัวนี้ค่ะ จะมีถาดน้ำทิ้งนะคะเนาะแล้วก็ กล่องใส่น้ำค่ะน้ำทิ้งนะคะอีกด้านหนึ่งจะเป็นกล่องใส่กากกาแฟนะคะจะรองรับกาแฟได้ประมาณยี่สิบก้อนค่ะเนาะทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันค่ะว่าการทำงานของเขาค่ะจะดีแค่ไหนนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะสกัดกาแฟออกมาค่ะใช้แรงสิบห้าบาร์ค่ะนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขาค่ะมีการบดออกมาแบบไหนเสียงของเขาค่ะในการชงกาแฟออกมาหนึ่งแก้วเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เนาะ หน่อยขอเริ่มเป็นเอสเปรสโซ่เลยก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเอสเปรสโซ่ช็อตของเราเนี่ยจะได้แบบเข้มข้นเหมือนที่เราไปชงอัดกับเครื่องหรือเปล่านะคะแล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะคะเขาจะมีการพักหน้าจอตลอดเวลานะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานเขาจะแบบพักหน้าจอไปเราก็แค่มากดค่ะแล้วก็เปิดการใช้งานได้เลย นี่เลยค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหยุดการใช้งานค่ะ กดหยุดได้เลยนะคะ เขาก็จะหยุดบดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เป็นกาแฟสองช็อตค่ะ คูณเป็นคูณสองได้เลยนะคะ สูงสุดได้สองช็อตนะคะ นี่ อ่า ตัวนี้นะคะ เราสกัดกาแฟออกมาค่ะ ได้ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะตั้งค่าค่ะ ให้มันได้น้ำกาแฟค่ะ เยอะกว่านี้ เราจะไปตั้งค่าแบบไหนนะคะ ตัวนี้ก็ทำได้เช่นกันนะคะ เข้ามาตรงเมนูนะคะ เสร็จปุ๊บค่ะ เรามา setting นะคะ ปุ๊บ อ่า setting เสร็จปุ๊บ เราก็มาที่ช็อตเอสเปรสโซ่ค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ระดับน้ำการสกัดน้ำกาแฟค่ะ อยู่ที่ สามสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ตัวองศาค่ะ ก็คืออุณหภูมิของกาแฟนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบห้า องศาค่ะ ตัวนี้หน่อยตั้งจำนวนกรัมค่ะ หรือว่าปริมาณกาแฟนะคะ อยู่ที่ สิบ กรัมค่ะ เขาสูงสุดได้ถึง สิบสอง กรัมนะคะ แล้วก็กำลังบาร์ค่ะ ก็คือเอาแรงดันสูงนะคะ เนาะ อ่ะ เราอยากได้น้ำกาแฟที่เยอะกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยสาธิตให้ดูนะคะเอาสัก สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ วางได้เลยนะคะ หน่อยตั้งค่าใหม่แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มากด เอสเปรสโซ่กันค่ะ นี่เลย ครีม่าแบบอลาอลามมากๆเลยนะคะ ลดไหมเนี่ย ปึ๊บ โอ้ย ครีม่าแบบเต็มเหนียวมากเลยนะคะ เนาะ นี่เลย เราได้มาสองแก้วแล้ว อ่ะ เดี๋ยวหน่อยลองกดเป็นอเมริกาโน่ให้ดูค่ะ ก็คือเขาดึงน้ำร้อนออกมาด้วยนะคะ อืม กดเป็นอเมริกาโน่ค่ะ อ่า นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาก็ดึงน้ำ น้ำร้อนออกมาเนาะ นี่เลย อ่า หุยเป็นอเมริกาโน่ที่ออกมาแบบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะคะ มีครีม่า มีแบบปริมาณกาแฟ มีทั้งน้ำนะคะ ที่เข้ามาผสมเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกาแฟนมดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะ steam นมออกมาได้ดีขนาดไหนนะคะ เนาะ หน่อยก็จะทำประมาณสองเมนูนะคะ เป็นลาเต้กับคาปูชิโน่นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำลาเต้ก่อนดีกว่านะคะ ลาเต้ค่ะ ซึ่งการ steam นมค่ะ เราจะเซตเป็น second นะคะ หรือว่าเวลาค่ะ เนาะ เขาจะ steam นมออกมาตามเวลานะคะ อุ๊ยแบบกาแฟดีมากเลยอะ มีครีม่าที่ค่อนข้างแบบหนาเลยทีเดียวนะคะ ใช้ระยะเวลาต่อแก้วก็ไม่ได้นานมากนะคะ ประมาณสักหนึ่งนาทีประมาณนี้นะคะ รวมๆเลยเนาะ คิดเวลาเผื่อเอาไว้นะคะ อ่า นี่เลย ลาเต้ร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลยอะ แค่จิ้มเอา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำคาปูชิโน่ต่อเลยดีกว่านะคะ ว่าเขาแตกต่างกันยังไงเนาะ อ่า หน่อยก็กดที่คาปูชิโน่เลยค่ะ อืม คาปูชิโน่นะคะจะแตกต่างจากลาเต้ตรงที่ว่าเขาจะต้อง steam นมค่ะลงมาก่อนนะคะแล้วก็ค่อยสกัดกาแฟค่ะใส่ไปทีหลังนะคะฟองนมเขาจะมาแบบหนากว่าลาเต้นะคะส่วนลาเต้ค่ะเขาจะเป็นแบบน้ำนมค่ะที่ลงมาเนาะ ซึ่งเมนูแต่ละเมนูนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราค่ะไปตั้งค่าปริมาณน้ำกาแฟเท่าไหร่ตั้งค่าปริมาณนมเท่าไหร่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคาปูชิโน่นะคะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาดูการทำงานแบบสกัดแบบสองช็อตทีเดียวดีกว่านะคะเดี๋ยวหน่อยจะใช้เป็นเอสเปรสโซ่ค่ะ double shot นะคะเนาะซึ่งเราค่ะไม่ต้องมากดสองครั้งนะคะเราสามารถกดเป็นคูณสองได้เลยนะคะ ปุ๊บแล้วก็เนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะเขาจะเขียนว่าคูณหนึ่งนะคะแล้วเราก็กดไปคูณสองค่ะ ปุ๊บ เขาจะทำออกมาทีเดียวค่ะสองครั้งนะคะเนาะก็คือบดกาแฟค่ะสองครั้งครั้งแรกลงมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวตามด้วยครั้งต่อไปนะคะก็กลายเป็นเอสเปรสโซ่ double shot ใครที่ชอบกาแฟแบบเข้มๆนะคะหน่อยก็คิดว่าเมนูนี้ก็น่าจะเหมาะด้วยเช่นกันนะคะซึ่ง มันก็เหมาะค่ะเหมาะสำหรับหลายๆร้านเลยนะคะที่เราอาจจะไม่ได้มีพนักงานเยอะค่ะแล้วก็ต้องการรองรับลูกค้าที่สามารถใช้งานได้สะดวกนะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยตอนนี้นะคะเขามีเสียงเตือนขึ้นมาค่ะอ่าเขาเตือนอะไรนะคะตอนนี้ค่ะเขากำลังจะเตือนว่า เมล็ดกาแฟค่ะเต็มนะคะหรือว่ากากกาแฟค่ะเต็ม นะคะ ปึ๊บเนาะก็เราก็อาจจะต้องเกลี่ยๆนะคะตอนตะกี้ค่ะกากกาแฟนะคะเขาจะมีแบบมันมันจะลงมาที่เดียวกันแล้วก็สูงขึ้นนะคะทีนี้เขาจะแจ้งเตือนค่ะว่ามันเต็มเราก็เลยต้องเกลี่ยค่ะผงกาแฟหรือว่ากากกาแฟนะคะออกมาเนาะแล้วพอเราใส่กลับเข้าไปค่ะเสียงเตือนมันก็จะหายไปนะคะทีนี้ค่ะทุกอย่างค่ะเขามีการแจ้งเตือนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟหมดนะคะน้ำกำลังจะเต็มนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ในเรื่องของน้ำค่ะว่าน้ำเต็มแล้วนะให้เราเอาไปเททิ้งนะคะเนาะแล้วก็การทำความสะอาดแบบอัตโนมัติค่ะเราก็สามารถไปทำความสะอาดแบบระหว่างวันแบบนั้นก็ได้นะคะเนาะอันทีนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะคะเราก็จะต้องมีเมนูเพิ่มเติมอีกค่ะก็จะเป็นนมสดนะคะนมสดร้อนค่ะสำหรับเมนูเด็กๆนะคะเนาะหรือว่าเราอยากจะได้เป็นน้ำร้อนนะคะเดี๋ยวหน่อยลองกดน้ำร้อนออกมาให้ดูนะคะ อ่านี่เลย กดออกมาค่ะปริมาณเท่าไหร่นะคะเราก็สามารถกดหยุดได้ค่ะปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้งานแบบง่ายมากอะ่ะโดยที่เราจิ้มหน้าจออย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ได้เมนูออกมา หลากหลายเลยทีเดียวนะคะอ่ะโอเคค่ะก็หลายๆคนนะคะก็อาจจะมองเห็นแล้วเนาะว่าเครื่องตัวนี้นะคะทำงานแบบไหนบ้างนะคะแล้วก็การสกัดกาแฟก็ได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะเนาะถ้าเกิดว่าใครค่ะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะหน่อยก็แนะนำมาเลยค่ะ แอดไลน์เลยนะคะ at sign Oriental Coffee นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครค่ะอยากจะเข้ามาดูเครื่องชง hiway A สิบ นะคะก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ Oriental Coffee นะคะหรือว่าโครงการ City Link ค่ะพระรามเก้าศรีนครินทร์นะคะเข้ากันมาได้เลยค่ะก็จะมาเจอหน่อยกับพี่เล็กนะคะถ้าเกิดได้อยากใครอยากมาชิมกาแฟค่ะกับเครื่อง hiway A สิบ นะคะเข้ามากันได้เลยนะเดี๋ยวหน่อยก็จะเปิดเครื่องชงให้นะคะเนาะอยากให้หน่อยมารีวิวค่ะแนะนำอุปกรณ์ตัวไหนนะคะเครื่องชงตัวไหนค่ะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะเดี๋ยวหน่อยก็จะมารีวิวให้ดูนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะหน่อยก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนเนาะก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ค่ะกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Oriental Coffee ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งกันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ